จริงๆแล้วเป็นยังไงกันแน่นะ คุณผู้ชมครับที่ศรีราชาจังหวัดชลบุรีนี่ชาวบ้านเขาร้องเรียนมาบอกว่าเนี่ยคนใช้น้ำประปาสี
อืม
โอ้ย กูก็แฮงนั่งยากกูก็แฮงบ่อยากนั่ง
อย่างอัน ม้ามหรืออย่างมัน
กูต้มหมดแล้วทุกน่ะ
เขาเอิ้นหยังตับมันเตะหรือยัง
ม้ามกับตับตับมีอันอย่างละน้อยกูนั่นแล้ว
ต้มไปเลย
กูต้มหมดแล้วใส่พอบ่ได้ใส่บีนั่นซ้ำแตกเบิด กูต้มขี้มันมันแตกเบิด ต้มเพี้ยมันน่ะนะน้อยๆน่ะแตกเบิดเลย
อืม
เอาออกไปทำไม ไปพูดเยอะ เออมันมาโต๊ะมาหลายก็หรอกก็เดียว เอามาตันทางเจ้าของ
ไม่นั่งเลย
โอ้บักเคิกเอามานั่งตัว
ขนาดนี้ยังว่าพอยังเนี่ย
ตัวนึงเอามาเคิก
ผักดินฟ้า
อืม
อำเภอสามพรานตอน สิบโมงครึ่งเกี่ยวกับการจับมือวางเพลิง ส่วนบริษัทเองก็ถูกดำเนินคดีเหมือนกันคุณผู้ชมฮะ เพราะว่าพลังงานจังหวัดนครปฐมเนี่ยเขาไปตรวจสอบเขาบอกว่า ไอ้จุดที่เก็บน้ำมันเครื่องเนี่ยไม่มีการขออนุญาตเป็นสถานที่เก็บรักษาน้ำมัน มีความผิดตามพรบควบคุมน้ำมันนะ ทางบริษัทก็จะถูกดำเนินคดีเหมือนกัน อันนี้ก็ว่ากันไป อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งครับ โอ้โหดูสิฮะ โอ้โหนะ เขาจริงๆนะครับ เออนี่นะครับไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับจงอางบางพระ
ก็ป่าแล้ว
จบแล้วครับนาย นี่นะฮะ
พอมันหน่อยสิเว้าอิน
ออกแล้วมั้ย
วันเลย สามสี่วันเนี่ยครับเนี่ยคนเนี่ยไปเจอจงอางเนี่ยยืนชะเง้อเลยคอยใครก็ไม่รู้
เพิ่นจับไปได้ตรงนั้น
ที่ริมถนนบริเวณ
โอ้ยจะได้เลยสิ
จับไปได้เหรอเขาจับเลย
ศรีราชาเนี่ยนะครับ
เขาลงติ๊กต็อกอยู่
จนกระทั่งเขาเป็นห่วงเป็นใย
ขับมาวนจับมันมาเซาจ้ะ
คนที่ขี่จักรยานออกกำลังกายแถบนั้น
พุทธยานเนาะเรื่องขัง
เข้าให้เขาก็เลยได้จัดทีมงานไปปูพรมหาเนี่ยหลายวัน สุดท้ายเมื่อวานนี้ตอนก่อนค่ำขณะที่หน่วยกู้ภัยกำลังจะกลับบ้านแต่ถูกชาวบ้านบอกว่าเจอแล้วเจอแล้วรีบวิ่งมาจับงูจงอางไปดูภาพกันจ้ะ
เข้าไปทางไหนเลยหรือบ่รู้ป่ะ ปากลูกหลาย
อืมอืมอืมเฮ้ยเห็นไหมโอ้ไงวะ โอ้บักอันนั้นด้วยทีมงานจับงูเลย มามามา
กินกิน นวดพอกินบ่ได้หลาย ของอีหลีหรือของเล่นวะ
แท้ งูแท้เลย
ดำดำบ่แมันบักอ่างหรือ
เออ จงอาง
นั่น
เงิน
ว่าแล้วว่ามันดำไหม
เขาคือบอกสัญญาณเหมือนน้ำมันเหรอ
บักอ่างนี่ดำปึ๊ดเด้
เขาจะจับไปปล่อยมั่งผมก็ดู
นั่นน่ะเขาเอาพิษออกอู้ดำคือลือเลยกว่ายาวซ้ำ
เกี่ยวกับเต่านี่นะฮะเขาก็เอางูตัวนี้นะครับก็ก็เอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติแต่คราวนี้ครับมันมีเหมือนกับว่าดราม่าเกิดขึ้นไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติเหรอเนี่ยใช่ใช่ใช่ที่จับมามันก็อยู่ธรรมชา
ธรรมชาติอยู่มันอยู่ผิดที่แล้วหมองคนออกกำลังกายแล้วแม่นบ่จะว่า มันอยู่ผิดที่แล้ว
เขาเอาพิษออกก่อน
เครื่องในหลายบ่แม่ซื้อมันได้เครื่องในหลายบ่ ฮะ
อืม
ได้เครื่องในหลายบ่
น้อยเดียว
เพิ่นให้เจ้ามีบีเพิ่นให้บีบ่
น้อยเดียว มีน้อยเดียว
บ่ค่อยขมเลย
บ่ขมเลยสองถุงน้อยๆ
อืม ผมมักกินขมๆนะ
มันบ่ขม
โอ้ตื้อแม่เราเจ๋วเฮ็ดเป็ดอยู่
แม่นอยู่
มันที่มันที่ได้ตัดออกจะบอกอะไร
แซ่บอยู่ พอพอพอ
ผมมีค่าไปตัดคลิป
เอาไว้ให้เขาเนี่ย ไม่เฮ็ดตู้บ่เคยกินที่มันขึ้นมันกินไป
เดี๋ยว สองโมง
มันต้มเขียวแกงเขียวหวานมันก็แกงยังกันล่ะแกงต้มข่าไก่น่ะ
เอาเรื่องฟ้าไว้บ่
อันนี้
กินแล้ว
ต้ม
หมูมันเป็นมากินลาบมันกินเป็นปะ
บ่
มามากินลาบดิ
เอาเงินแม่กูเหรอ
ค่าหยัง
ภารกิจ
ยายจิตอีหยัง ข่อยคือบ่ได้ไปหนียายจิต
เขาเรียก
ขอไว้หรือวะ
พอไปหยัง
ขอไว้ข้าวเนี่ย
คิดฟ้องวะ
เรื่อง หลายอย่างเลย
เย็นท้อง ออกหอนท้องวับๆเลย กินยาเมื่อวานนี่เหรอ
เมียน มันรวมกันหลาย
ใส่กรอกกันละโอ้ลูก
เป็นไงนะกว้างบ่ เฮ็ดรีสอร์ทเฮ็ดให้คนเช่าก็ได้เด้น่ะ
พวกจะเอาทั้งใจไปเบิ้งทั้งใจไป
มึงไปเบิ่งใต้ไปหมองเสาฮอดเสาหลุดสุดพุ่น
มีเหตุการณ์เนี่ยภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพ
เอ้า
ที่รถแท็กซี่
ตำมันบ่ตำดอกทั้งคุณก็เฮ็ดบ้านได้เป็นหลังพุ่นละ
เอาไว้อย่างไรไม่ได้ไปอยู่กับมัน
เอ้าเฮ็ดรีสอร์ทให้คนเช่าก็ได้เด้
คนอยู่เรื่องเหมือน
ข้างหน้าเว้าเรื่องเฮ็ดเฮ็ดบ้านเช่ากินไปก็ได้เด้
ข้างล่างไว้ปลูก ปลูกมันก้น
เฮ็ดบ้านสวนมุ้ยรถแท็กซี่อะ
ต่ำคันนี่มาตกถนน
มาเลี้ยวโพดเด้นั่นน่ะเหียโค้ง
เสียอย่าง เอ้ยตามมอไซค์ป่ะน่ะ
ตามดากปัดดากปัดไปเบิดใช่ไหม
โอ้ยบ่เหลือเลย
เออไปแล้ว
ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์โดยมีลูกชายเป็นผู้ขับขี่นะครับคุณยายเนี่ยก็ โดนชนเข้าอย่างจังกระเด็น
เออเสียชีวิตเนี่ย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณ
ถือปัดมาน่ะเสียชีวิตได้เหรอ
บนเนี้ยมันมันเหลือบ่กูหลังมึงว่ามันจะเหลือบ่แล้วรถกับมุ่นหมด
ครับมาเฮ็ดให้บุญเดือดร้อน
พวงพุทธเป็นคนขับแท็กซี่คันที่เกิดเหตุ บอกว่าตัวเองไม่ได้เมาแต่พูดจาลักษณะคือไม่ค่อยจะรู้เรื่องเท่าไหร่ในคนนี้ อ่ะเดี๋ยวลองฟังหน่อยบอกว่าหลุดโค้งอ่ะเออ
แล้วแล้วแล้ว
มา
แท็กซี่ของคุณเป็นไงบ้างตอนนี้
ไปไม่ได้หรอกคนอะไร
มันมีหวีปานใดบ่ขม
นี่ผสมน้ำขายก็
บีมันบ่พอขายดอก มันจะเขาซื้อบีขวดมาใส่เอา
อืมนี่
เพราะว่าร้านเขาคนก็ซื้อดีแล้วบีมันบ่พอขายบีมันก็พกเดียวกับช่องกำปั้นเนี่ยเนาะ
ไอ้ถุงมาแบบไล่ละน้ำมันนี่ขี่มันเพียมันกูกลัวต้มมันก็แตกเบิดกูก็เลยมาใส่แม่น
อืมอร่อยครับเนาะ เอ๋อ เปียเขาก็ต้มใส่เฮ็ดเนี่ยเนาะมันขมเหมือนกันเพีย
กูต้มอยู่แต่ว่ากูต้มต้มแตกต้มจนมันแตกเบิดได้จนมันห่อนไหล
แจกคือบ่ใส่
มันเดือดบ่นี่แต่น้ำละลายขี้ไอ้ขี้เดือดเถอะมันน่ะ
เขาปาดใส่น้ำเหรอ
ซ้อนท้ายกันไปขนาดกูก้นตายเถอะ
หืม รถเนี่ยรถคนรวยสิเนี่ย นั่นบ่
มาตัดหน้าเขามึงได้เขาไปแบบไหนมึงมาเขายังมาทันได้เลี้ยวเหมือนเจ้าของเจ้าของอยู่
หากว่าฟูฟรีใส่คนทางนี้ติ
อืม ออกมาขับมายังไงเนี่ยว่าซั่น
บ่คิดว่าเขามีกล้องติ
มันบ่แม่น
คนรวยทุกมื้อ พวกคนรวย คิดว่าแบบนี้แหละ
โอ้ยเอ็ดกล้วยใส่เขา เดี๋ยวก็ถอยแบบใดบัดนี้
เออผิด
คุณเรียนมันอยู่ทั้งพุ่น
บ่แม่นมันเป็นทางโค้งแต่ว่าอันนี้มาสวนหน้าเขา
นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับแล้วก็อยากจะฟังเสียงท่านหน่อยว่าใครผิด ก็คือว่าแยกนี้อยู่ที่แยกสุทธิสารในกรุงเทพ
แต่กี้เขาต้องไก่ไปแล้วมันบ่มันจังสิมาได้มันบ่
เออ บอกค่อยๆถอยกันก็ได้ถึงบ่อยากมีเรื่อง
เลี้ยวขวาคันแล้วคันเล่า แล้ว
ถ้าผู้บ่อยากมีเรื่องก็ถอยกันเอา
คือคันนี้สีเหลืองนะครับเข้าใจว่าน่าจะรีบเลี้ยวขวาเช่นเดียวกัน
อืมทางคนต่างคนต่างไป
นะครับมันขึ้นเป็นไฟแดงแล้ว เขาก็รีบปาดฮะรีบปาดที่จะเลี้ยวขวาให้ได้ให้ทัน
อืม ต่างคนกับต่างเฝ้าทางนี้ก็ไปทางตรงทางนี้ก็เป็นทางโค้ง
เขาก็ต้องออกไปออกไปปั๊บเนี่ยรถคันสีเหลืองไปไม่ได้ ไปไม่ได้ก็เลยบีบแตร บีบแตรครับผมแล้วก็ลงมาจากรถมาบอกให้คันที่มีกล้องซึ่งเป็นผู้หญิง บอกว่ากำลังจะถอยให้กำลังจะถอยให้ หน้าตาเอาเรื่องนะฮะ หน้าตาเอาเรื่อง
สงสิเป็นคนรวยได้ผมว่ารถสนาลักษณะนี้
ตามข่าวแจ้งว่าผู้ชายที่ขับรถเบนซ์สีเหลืองเนี่ย เขาบอกว่าเป็นตัวประกอบเล่นละคร
เบิ่งโพด
อืม
เบิ่งโพดกูเบิ่งหน้ามันมันรู้เลย
หน้าตาคือหน้าตาคือดาราเถอะ
ดูไฟนะฮะไฟเขียวทางตรงเนี่ย เป็นดารานักแสดงใช่ไหม
อืม
ก็เป็นเป็นดาราแหละเออนี่นะฮะ คือทาง
สงมึงสงคือดารานะก็สิว่า
อืม
เนี่ยพี่แป๊ะเขาบอกว่าเนี่ยเอ่อชาวเน็ตเนี่ยเขาไป
เขาเอิ้นว่าเขาเอิ้นเฮียขับรถเห็นบ่เฮียขับรถ
เฮีย
อืม
ซื้อเพจเฮียเขาเบิ่นเฮีย
มีภาพถ่ายที่เขาเนี่ยถ่ายคู่กับรถคันนี้
มันเด็กเถิกตรงนี้
ซึ่งเป็นยี่ห้อนี้สีนี้และทะเบียนนี้เลยตรงกันเลย
อืม
คือเขามีชื่อแล้วคุณผู้ชม ใช่ เขามีชื่อแล้วผู้ชายคนนี้นะครับชาวเน็ตไปตรวจสอบนะฮะคือนายธนพลนุชเศรษฐีนี่เป็นนักแสดงตัวประกอบละครดังช่องหนึ่งไม่ใช่ช่องที่หนึ่งนะ
อืมอืม
แต่ว่าช่องแห่งหนึ่งช่องแห่งหนึ่งนี่นะฮะดูนะครับเนี่ยรอไม่ได้รอไม่ได้รีบปาดแต่ว่าเขาได้ไฟเขียวเนี่ยเขาก็ต้องขับขยับหน้าไป มีภาพที่ที่เขาถ่ายภาพคู่กับรถคู่ใจของเขาหรือเปล่า มีไหมมีไหม มีไหม ที่เขาถ่ายภาพลงใน เฟซบุ๊ก อ่ะ เออ เขาบอกว่าเนี่ย
มันบอกกันนี่ดิ
อืม
รถคันนี้เลยทะเบียนเดียวกันเลย นี่กับเมื่อสักครู่ในคลิปเนี่ยไอ้คนยกเวทนี่ก็ใช่เหรอ ก็คนเดียวกันเขาบอกเหรอทำไมแขนดำขนาดนั้นอ่ะ
สักสักเขาสัก
อ๋อสักใช่ไหมเออเอออ่ะ
สักสีด้วย
ก็เอามาเล่าสู่กันฟังฮะ พี่แป๊ะไปแซวเขาเดี๋ยวเขาก็สั่งถอยหรอก เออเดี๋ยวสั่งถอยหรอกผมไม่เกี่ยว
อ่ะคุณผู้ชมคะมีคลิปกล้องวงจรปิดนะคะในช่วงกลางดึกวันที่
ทุกนี่เขาแซวจังนะ
ยี่สิบสามพฤศจิกายนที่ผ่านมาแถวสัมปวานนครปฐมนะคะ
บอกแฟนมันเก่งใจผู้ใดเด้อมันบอกไปมันบอกความจริง แล้วมันถือมันบอก
มันก็เป็นเรื่องธรรมชาติเนาะ
นครปฐมซอยห้า
นะ
มาความจริงบ่ตายเลย
คุณผู้ชมอุบัติเหตุแรงมากเขาบอกว่าข้อมูลเบื้องต้นคือรถเบนซ์กับ บี เอ็ม แข่งกันมาและนี่ค่ะตุ้ม
ยี่มวนเยอะเขาไม่กินอีกไหม
เข้าไปของ บีเอ็มนะคะมี
ได้ครับ
เอาไม่กินอีกเพราะมึงไม่กินไม่กินรถ
ทั้งกล้องหน้ารถหลังรถของคันที่ร่วมทาง คลิปไวมากคุณผู้ชมดูอีกทีหนึ่งนะคะอันนี้คือกล้องท้ายรถจับภาพรถเอาไว้ได้
ได้ปะ เห็นปะ
เบนซ์ขับไปเลยระเบิดไปสาม
เอาไม่กิน